โอ้ถ้าไปทางออสเตรเลียตาย
หม่าม้ายังตกใจอ่ะ หม่าม้าหม่าม้าบอก หม่าม้าหม่าม้าหม่าม้าบอกว่าพอไปพูดว่า อ่า ม้านอนละ ไปพูดกับม้าอย่างงี้ไงก่อนนอนนอนละม้า
อ๋อตกใจ
นาทีเดียวไปเลย หม่าม้าบอกนาทีเดียวไปเลยฮะ หม่าม้าบอกอิจฉาชิบหาย
ติดบ้านเราแล้วไงนอนสี่ทุ่มใช่ป่ะสี่ทุ่มก็ตีสาม
เออ หม่าม้าไปประมาณสามวันอะกว่าจะปรับตัวได้อะ แล้วพอปรับตัวได้ปุ๊บกลับมาไทยโดนอีก <laughs> โดนอีกสามวันอีกตีสองก็นอนไม่หลับ
ตีสองก็ไม่หลับ
<laughs> โอ้ ถามว่าไบร์ทอะ เหมือนเดิมนะฮะ
แล้ว
ตรงไหนก็หลับ
<laughs> ตรงไหนก็หลับ
ไม่เป็น
แต่ลูกทัวร์ที่นั่งไปนี่คือหลับ หลับยาวเลยอะ ได้ยินมาแต่ละคนอะปยาอย่างงี้หลับยาวเลยเห็นไหม
สองวันสามวัน
อืม ไม่ได้หลับแล้วทำอะไรครับ ไม่ใช่ตอนตอนกลับมาใหม่ๆไง หลับยาวใช่ไหม เออ อายุปูนนี้หลับถึงเที่ยงนะครับบอกไว้ก่อน เคยพบหรือเปล่าปกติจะเจอแต่ตื่นตีห้าตีหกอะไรอย่างเงี้ย อากุ้งไหมเนี่ยยังแข็งแรงอยู่เลยเดี๋ยวนี้ตื่นไปตีห้าตีหกขับมอไซค์สบายหรือเลย
แข็งแรงมากเลยอ่ะ
เออ
โอ้
คนจีนอย่างเงี้ยแข็งแรง
อยู่อำเภอจันดีไงจันดีแบบ โอ้โหไม่มีมลพิษอ่ะรู้สึก
จริงเหรอ
เออ
น้อยน้อย
ภูเขา
คนอยู่น้อยด้วย
เป็นภูเขาด้วยนะ
ไม่ไม่ไม่เมืองนี่แหละ
เรามีแต่แต่แบบเป็น
แต่แบบเป็นเมืองคนจีนเยอะ
ชนชน
โอ้โหตายตายตาย มันมีรถเก๋งข้างหลังนะครับระวัง
เดี๋ยวหลังคา
ขออาสาสมัครโบกหนึ่งคนฮะ
พอ
ไม่บอกไปเลย
เออเชื่อ
นี่อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำแก่งกระจานใช่ไหม
โอ้เกือบสอยหลังคาไปแล้ว
เป็นใบก็เรียบร้อยแล้ว
เป็นใบเออเป็นใบในหลังคาหลุดเป็นแถบเลย
เข้ามาไม่ได้แล้ว
เอลี่
นี่